เกมกรรมบทที่ห้า แรงบีบคั้น ยิ่งถูกบีบคั้นมากขึ้นเท่าใด ใจจะยิ่งคิดถึงทางออกที่ถูกต้องน้อยลงเท่านั้น หัวข้อ แรงบีบคั้นให้เบียดเบียนกัน ในเกมกรรมทุกเกม ผู้เล่นทุกคนรู้ได้ด้วยตนเองว่าเพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ จะต้องมีปัจจัยพื้นฐานในการหล่อเลี้ยงชีวิต สิ่งเหล่านั้นคือปัจจัยสี่ ทุกคนยอมจำนนให้ ถ้าไม่มีก็ต้องทำให้มันมี หรือถ้ามีอยู่แล้วแต่เริ่มร่อยหรอ ก็ต้องหาเพิ่ม มิฉะนั้นก็ต้องตายสถานเดียว มาดูกันว่าอุปกรณ์เล่นเกมกรรมมีแรงบีบคั้นอย่างไรบ้าง เพื่อจะสืบสาวไปให้เห็นเค้าเงื่อนว่า เหตุใดมันจึงเป็นบ่อเกิดของการก่อกรรมต่างๆนานาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หนึ่ง ความต้องการอาหาร ร่างมนุษย์ใช้พลังงานอยู่ตลอดเวลาแบบเดียวกับที่รถวิ่งได้ก็ต้องใช้เชื้อเพลิงไม่ขาดสาย แม้กระทั่งเวลานอน หัวใจยังสูบฉีดโลหิต ปอดกับกระบังลมยังต้องสูบพ่นลม เซลล์ยังต้องเกิดใหม่ ซึ่งล้วนแล้วแต่ต้องใช้พลังงานทั้งนั้น พลังงานมาจากอาหาร อาหารเป็นได้ทั้งพลังงานให้เคลื่อนไหว เป็นได้ทั้งธาตุหล่อเลี้ยงอวัยวะให้คงรูป ตลอดจนเป็นได้ทั้งภูมิคุ้มกัน ให้ร่างกายแข็งแรงพอจะต่อต้านสิ่งบุกรุกรอบด้าน เมื่อมนุษย์ทุกคนบนโลกถูกบีบให้ต้องกินอาหาร อาชีพค้าขายอาหารจึงเกิดขึ้น พ่อค้าอาหารอาจเลือกที่จะฆ่าสัตว์มาทำอาหาร เพราะเห็นว่าได้เงินดี เป็นที่ต้องการมาก หรืออาจเลือกทำอาหารที่ปราศจากเนื้อสัตว์ แม้ได้เงินน้อยกว่า ก็มีความสบายใจกว่ากัน สอง ความต้องการที่อยู่อาศัย ร่างมนุษย์ไม่อาจทนทานดินฟ้าอากาศ อย่างน้อยต้องอาศัยที่มุงบัง เพื่อให้กายอยู่สบายพอ ต่อให้เป็นคนร่อนเร่พเนจรหมอนหมิ่น ก็ต้องการร่มไม้หรือชายคา เมื่อแสงแดดแผดจ้า เมื่อมนุษย์ทุกคนบนโลกถูกบีบให้ต้องมีที่อยู่อาศัย อาชีพขายบ้าน ขายห้องพักจึงเกิดขึ้น พ่อค้าบ้านอาจต้องไล่ที่คนจน เพื่อปลูกบ้านจัดสรรให้คนรวย หรืออาจตัดสินใจใช้วัสดุราคาถูกที่เป็นอันตรายต่อผู้อยู่อาศัยในภายหลัง แต่หากทำทุกอย่างถูกต้อง มีจิตอนุเคราะห์ หวังให้ลูกค้าได้อยู่สบาย หลับสบาย ก็นับเป็นอาชีพเกื้อกูลมหาชนได้เช่นกัน สาม ความต้องการเครื่องนุ่งห่ม ร่างมนุษย์มีอวัยวะเร้นลับที่น่าละอาย หากต้องนำมาเปิดเผยโจ่งแจ้ง ต่อให้ความรู้สึกของบางคนจะวิปริตบิดเบี้ยวจากธรรมชาติ อยากอวดเนื้ออวดตัวท้าสายตาสาธารณชน ก็ไม่เป็นที่ยอมรับสำหรับสังคมหมู่มาก กฎหมายเกือบทุกประเทศ จึงห้ามไม่ให้แสดงอวัยวะเพศอย่างโจ่งแจ้ง เว้นแต่จะเป็นสถานที่จัดไว้โดยเฉพาะ เมื่อมนุษย์ทุกคนบนโลกถูกบีบให้ต้องมีเสื้อผ้า อาชีพขายเสื้อผ้าจึงเกิดขึ้น พ่อค้าเสื้อผ้าอาจเลือกที่จะสังเคราะห์ผ้าเนื้อดีที่ไม่ทำลายธรรมชาติมาจำหน่าย หรืออาจถลกหนังสัตว์บางชนิดมาทำเสื้อผ้าราคาแพงก็ตามแต่อัธยาศัย สี่ ความต้องการยารักษาโรค ร่างมนุษย์มีความอ่อนแอ โดนร้อนโดนหนาวหนักไปหน่อยก็ไม่สบายป่วยไข้ได้ แถมติดเชื้อโรคในอากาศเพียงแค่เดินผ่านไปในย่านแพร่เชื้อก็ได้ จำต้องมียารักษาโรคมาทุกยุคทุกสมัย เมื่อมนุษย์ทุกคนบนโลกถูกบีบให้ต้องใช้ยารักษาโรค อาชีพผู้ผลิตยาจึงเกิดขึ้น และเภสัชกรผู้จ่ายยาก็ตามมา บริษัทยาอาจต้องใช้ชีวิตหนูทดลองไปมากมายกว่าจะได้ยาใหม่สักตัว หรือมีสิทธิ์เป็นผู้ให้ทุนวิจัย กระทั่งค้นพบยาใหม่เป็นเจ้าแรก โดยหวังโกยเงินจากคนป่วยทั่วโลกก็ได้ หรือหวังปกป้องรักษามนุษยชาติ ไม่ให้ตกอยู่ในเงื้อมภัยของโรคที่ไม่มียารักษาก็ได้ ส่วนเภสัชกรผู้จ่ายยา อาจเลือกยาดีด้วยความคิดอนุเคราะห์ผู้ป่วยให้หายดีทันทีก็ได้ หรือเลือกยาที่ช่วยให้ดีขึ้น แต่ไม่หายขาดแบบหวังเลี้ยงไข้ก็ได้ จะเห็นได้ว่าปัจจัยในการดำรงชีวิตที่สำคัญสูงสุดคืออาหาร และอาหารก็ถือเป็นต้นเหตุอันดับหนึ่งที่บีบให้สิ่งมีชีวิตต้องเบียดเบียนกัน เห็นชัดที่สุดก็ในหมู่สัตว์ป่าที่ต้องอาศัยชีวิตของสัตว์อื่นเพื่อต่อชีวิตให้ตนเอง การเลือกอาชีพเบียดเบียนชีวิตสัตว์เป็นเรื่องของผู้ผลิต สำหรับผู้บริโภคไม่ได้ร่วมเบียดเบียนด้วย เพราะก่อนถึงเวลากินก็มีสัตว์เป็นศพอยู่แล้ว ไม่ต้องอาศัยกำลังใจในการทำให้สัตว์ตาย ฝั่งผู้บริโภคจะมีส่วนร่วมก็ต่อเมื่อรู้เห็นเป็นใจ บงการฆ่าสัตว์อย่างรู้ว่ามันจะตายเพื่อมาให้ตนกิน เหมือนเช่นที่เห็นในร้านอาหารบางแห่ง ที่ให้ชี้ได้ว่าจะเอากุ้งปูตัวไหนมาจัดการ นั่นก็ถือว่า ทำกรรมในการประหารชีวิตร่วมกันแล้วกับพ่อค้า ส่วนผู้บริโภคในสังคมทุนนิยมนั้น เงินเป็นตัวกลางแลกเปลี่ยนปัจจัยสี่เพราะฉะนั้น จึงสรุปได้ว่า ปัจจัยสี่อันสลักสำคัญยิ่งบีบคั้นให้มนุษย์ต้องทำงานเพื่อหาเงิน อย่างไรก็ตามทางมาของเงินไม่จำเป็นต้องด้วยวิธีทำงานเสมอไป ลูกเศรษฐีอาจใช้วิธีแบมือขอเงินพ่อแม่ไปตลอดชีวิตโดยไม่มีใครเดือดร้อน ส่วนลูกชนชั้นกลางที่มีรายได้น้อย ก็อาจใช้วิธีไถบุพการีโดยไม่สนใจว่าพวกท่านจะต้องลำบากหาเงินไปจนแก่เฒ่าอย่างไร หรือดีขึ้นมากว่านั้นหน่อยคือบากหน้าไปขอยืมเงินคนรู้จักแบบตั้งใจจะใช้คืน แต่ถ้าใช้คืนไม่ได้ก็หลบลี้หนีหน้าเพื่อจะได้ไม่ต้องคืนกันดื้อๆและในที่สุดแล้ว สำหรับคนที่ไม่รู้จะขอยืมหรือรีดไถใคร ก็อาจต้องปล้นคนไม่รู้จัก แล้วค่อยอ้างเอาในศาลว่าไม่มีทางเลือกอื่นอีก การปล้นก็ยังแบ่งออกเป็นหลายแบบทั้งปล้นแบบย่องเบาปล้นแบบช่อฉนซึ่งหน้าปล้นแบบเหนือเมฆระดับชาติ แต่จะอย่างไรก็เข้าข่ายลักทรัพย์ทั้งสิ้น หากเกมกรรมไม่มีแรงบีบคั้นเป็นปัจจัยสี่อย่างน้อยที่สุดการจี้ปล้นระดับล่างๆจะสาบสูญไป เหลือแต่การปล้นและการฉ้อฉลในระดับสูงๆขึ้นมา ชนิดที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีพเช่นปล้นเพชรปล้นรถยนต์ปล้นชาติปล้นแผ่นดินเป็นต้น จะเห็นว่าเพียงด้วยปัจจัยสี่ก็ก่อให้เกิดกรรมทั้งฝ่ายหาเงินมาซื้อและฝ่ายจัดหาสินค้ามาขาย มีการแข่งขันมีการตลาดมีการแย่งชิงมีการเอารัดเอาเปรียบมีการเพียรพยายามเพื่อทำเป้า ก่อให้เกิดอาชีพก่อให้เกิดวงจรกรรมแห่งการเป็นผู้ให้และการเป็นผู้รับ กล่าวอย่างรวบรัดที่สุด ความจำเป็นของปัจจัยสี่ทำให้เกิดพื้นฐานรองรับวงจรกรรมดีกรรมชั่วได้ครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว หัวข้อเครื่องกระตุ้นโลภะ โลภะคือกิเลสที่ก่อให้เกิดอาการทางใจในแบบเล็งอยากได้อยากเอามาอยู่กับตัวอยากเอามาเสพสัมผัส อยากเอามาครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์ของตน สิ่งที่กระตุ้นโลภะให้มีความแรงกล้าได้นั้น มักเป็นของต้องห้าม ยิ่งฝืนใจห้าม ก็ยิ่งหมดความอดทน อยากตามใจตัวเองให้ก่อกรรมในทางที่ผิด เช่นอยากกินเปิบพิสดารสมองลิง จึงสั่งฆ่าลิง อยากได้สมบัติคนอื่นที่เขาไม่ยอมขาย จึงลักเอา อยากได้ลูกสาวคนสวยของเพื่อนบ้าน จึงฉุดคร่า อยากได้หน้าจึงปั้นเรื่องเอาดีเข้าตัว โยนชั่วให้คนอื่น อยากเคลิ้มเมาให้คลึกครื้น จึงกินเหล้า เป็นต้น เครื่องกระตุ้นโลภะในโลกนี้มีอยู่มาก แบ่งเป็นสองพวกใหญ่ได้แก่ หนึ่ง สิ่งไร้ชีวิต ได้แก่ทุกภาพที่ดูน่ารัก ทุกเสียงที่ฟังรื่นหู ทุกกลิ่นที่หอม ทุกรสที่หวาน ทุกสัมผัสที่สบาย รวมทั้งทุกสิ่งที่น่าพอใจของแต่ละคน อาจแบ่งออกเป็นทรัพยากรธรรมชาติ เช่น น้ำมัน และสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ทั้งหลาย เช่น เงินทอง เป็นต้น นอกจากนั้นยังมีสิ่งไร้รูปทรงที่หอมหวนยิ่งกว่าดอกไม้ทุกชนิด คือชื่อเสียงเกียรติยศและตำแหน่งหน้าที่การงานอีกด้วย ทรัพยากรธรรมชาติ ธรรมชาติจะจัดทรัพยากรไว้ให้พอดีกับการเสวยกรรมของแต่ละคน ยกตัวอย่างเช่น บ่อน้ำมันดิบอาจอยู่หลังบ้านของคนที่กรรมเก่าอนุญาตให้รวยง่ายๆ แต่ก็อาจไปอยู่ในทะเลลึกเพื่อรอพวกที่กรรมเก่าอนุญาตให้รวยยากมาแสวงหาเอาเอง ทั้งนี้ บางยุคที่ไม่มีเครื่องยนต์กลไกและไฟฟ้าใช้ น้ำมันดิบย่อมไร้ความหมาย หรือมีค่าน้อยกว่าที่กำลังเป็นอยู่ในยุคเรา ธรรมชาติก็จะจับคนที่สมควรรวยในยุคนั้นๆ ไปวางไว้อีกที่หนึ่ง ซึ่งมีทรัพยากรมีค่าชนิดอื่นมาประเคนให้ เงินทอง วัตถุที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ เช่น ธนบัตรสำหรับแลกเปลี่ยนสินค้า มนุษย์จะผลิตขึ้นมาให้พอดีกับความจำเป็น ไม่มีรัฐบาลไหนผลิตเงินไม่จำกัดสำหรับแจกจ่ายประชาชนทุกคน เพราะเงินจะเฟ้อ ค่าของเงินจะเป็นศูนย์ แม้ผู้นั่งงอมืองอเท้า ก็ถือเงินเท่าคนทำงานทั้งวันทั้งคืนได้ น่าสนใจตรงที่ว่า ทั้งธรรมชาติและมนุษย์เอง ต่างก็ไม่แจกจ่ายสมบัติพร่ำเพรื่อ เงินจะกระจายไปสู่มือที่ทำงาน หรือไม่ก็มือที่มีบุญหนุน แต่คนเรามักเรียกร้องความเสมอภาคด้วยความโลภ อยากได้เหมือนเขา แต่ไม่อยากลงทุนลงแรงอย่างเขา และนั่นก็นำไปสู่การตีชิงวิ่งราว การหลอกลวงซึ่งหน้า การปล้นระดับชาติ การฉ้อฉลระดับโลก หรือไม่ก็พยายามสร้างแนวคิดอันเป็นอุดมคติสุดโต่ง เช่นรูปแบบการปกครอง ที่จะให้อำนาจรัฐเป็นผู้จัดแบ่งสมบัติแก่ประชาชนเท่าๆกัน ซึ่งไม่มีวันเป็นไปได้จริงเลย ตราบเท่าที่ธรรมชาติกรรมวิบาก ยังถืออำนาจสูงสุดในการจัดสรรปันส่วนไว้ในมือ เทคโนโลยี มนุษย์ยุคปัจจุบันสร้างสิ่งเร้ากิเลสได้แรงจัด สิ่งที่เรียกกันว่าเทคโนโลยีก่อให้เกิดเครื่องไฟฟ้าราคาแพงมากมาย มนุษย์เอาเทคโนโลยีมารับใช้ความต้องการทุกชนิด เช่น ต้องการสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บวกกับต้องการข้อมูลด่วน ต้องการแสงสีเสียงอันบันเทิง ตลอดจนต้องการอยู่ในกระแสแฟชั่น รวมหลายความต้องการเข้าด้วยกัน ก็กลายเป็นที่มาของโทรศัพท์ มือถือ และแท็บเล็ต เมื่อมันตอบสนองความต้องการได้มาก ก็ย่อมบีบคั้นให้ผู้คนหาทางเอามาครองให้ได้ แม้ต้องใช้เงินจำนวนมากเพียงใดก็ตาม ดังจะเห็นข่าวว่า มีเด็กวัยรุ่นขายไตของตัวเอง เพื่อซื้ออุปกรณ์ไอทีจำพวกนี้ นั่นเป็นขีดวัดความต้องการว่า รุนแรงเพียงใด อุปกรณ์ไอทีหนึ่งชิ้น อาจมีค่าเทียบเท่าชีวิต แทบยอมตายเพื่อให้ได้มาทีเดียว ชื่อเสียง ชื่อเสียงเกียรติยศไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณเลิกดูถูกตัวเอง ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่ทำให้คุณเนื้อหอมฟุ้ง แต่ยังเป็นโอกาสให้คุณเลือกทำในสิ่งที่ต้องการได้มากกว่าคนอื่น โดยทั่วไปชื่อเสียงเกียรติยศมักตามมาด้วยเงินทองทางเลือกและเพศตรงข้าม ทุกคนจึงอยากมีชื่อเสียงเกียรติยศกันนัก คนส่วนใหญ่ได้ชื่อเสียงมาจากหน้ากากแห่งความดี น้อยนักที่จะได้ชื่อเสียงมาจากผลงานอันบริสุทธิ์ซื่อ โดยมากเราจึงมักเห็นชื่อเสียงที่ติดกลิ่นของกรรมเหม็นๆมาด้วยเสมอ ตำแหน่งหน้าที่การงาน ตำแหน่งหน้าที่หาใช่เป็นเพียงเครื่องแสดงว่าคุณเป็นกลจักรชิ้นใดในองค์กร แต่ยังมีความหมายว่าคุณอยู่เหนือใครกี่คน และต้องอยู่ใต้ใครกี่ระดับ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการมีอำนาจมีอิทธิพล และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีความเป็นไทยทางความรู้สึกนึกคิด ฉะนั้น ความโลภอยากได้ตำแหน่งสูงๆจึงเกิดขึ้นในทุกที่ทำงาน และรูปแบบการแย่งชิงตำแหน่ง ก็มักไม่โสภานัก โดยรวมแล้วเกือบทุกสิ่งบนโลกเป็นเครื่องกระตุ้นความโลภได้หมด ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลา ยุคสมัย หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับมนุษย์แต่ละคน ยกตัวอย่างเช่นอาหารทุกชนิด สามารถปลุกเร้าอารมณ์โลภได้เสมอ เมื่อกำลังหิว หรือกระหายจัดๆ ข้าวจานเดียว ทำให้คนฆ่ากันตายได้ ถ้าคนเหล่านั้นกำลังหน้ามืดเหมือนเปรตเป็นต้น สอง สิ่งมีชีวิต ได้แก่ คนรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์ คนที่มีแรงดึงดูดทางเพศสูง คนที่มีความเก่งกาจ คนที่มีใจเมตตาปราณี คนที่มีความเป็นที่พึ่งสูง ตลอดจนสัตว์ที่สวยงาม สัตว์ที่มีความน่าเอ็นดู เป็นต้น คนรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์ สามารถเข้าไปอยู่ในใจคนได้ง่าย เพียงแค่ปรากฏตัวหรือสบตากันครั้งเดียว คนเห็นก็ติดใจทันที กับทั้งอยากเห็นและอยากเข้าหาอีกเรื่อยๆ จึงเป็นเหตุให้อยากได้มาครองเสียเลย หากกล่าวโดยเฉพาะถึงเพศหญิง ซึ่งธรรมชาติประจำเพศมีความเย้ายวนให้หลงไหลอยู่แล้ว ถามว่าได้รูปร่างหน้าตาดีๆ กับเสน่ห์น่าติดใจมาจากไหน คำตอบคือ กรรมแห่งการเคยเป็นผู้มีน้ำใจอันงาม และมีใจที่สะอาด หรืออีกในหนึ่งคือการสั่งสมทานและศีลตลอดชีวิตนั่นเอง อานุภาพของทานและศีลที่สั่งสมมาทั้งชีวิตจะก่อให้เกิดรัศมีเมตตา แล้วรัศมีเมตตานั้นจะบันดาลรูปที่อ่อนหวานชวนพิษและดูสว่างกระจ่างตา เป็นเสน่ห์ที่ใครพบเห็นแล้วเกิดมโนภาพของความรักขึ้นมาได้โดยยังไม่ทันต้องพูดคุยด้วย คนที่มีแรงดึงดูดทางเพศสูง เร้าใจให้เกิดความต้องการทางเพศได้แรง เพียงแค่ปรากฏตัวหรือเผยเนื้อหนังบางส่วน ก็ทำให้อยากเห็นส่วนสงวนอย่างรุนแรงทันที กับทั้งปรารถนาจะมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งด้วย ถามว่าชายหญิงประเภทนี้ได้พลังเรียกร้องทางเพศแรงๆมาจากไหน คำตอบคือ เคยบำเพ็ญทานและศีลมาดีเช่นกัน แต่เจืออยู่ด้วยความปรารถนาจะเป็นที่สนใจของเพศตรงข้ามมากๆ เช่น ใส่บาตรเสร็จก็อธิษฐานว่าขอให้งามเด่น ใครเห็นเป็นต้องพิศวาส กับทั้งฝังใจอยู่ในความปรารถนาชนิดนั้นจนสิ้นชีวิต เมื่อเกิดใหม่ทั้งเนื้อทั้งตัวจึงมีสัดส่วนเย้ายวน บาดตาบาดใจเพศตรงข้าม เหมือนมีสนามแม่เหล็กแรงสูงดึงดูดในเชิงราคะ เวลาคนจะคิดถึงจะนึกในเรื่องทางเพศ มากกว่าจะคิดถึงด้วยมโนภาพของความรัก แนวโน้มของปัญหาเรื่องชู้สาวจึงเกิดขึ้นได้มากกว่าคนอื่นๆ คนที่มีความเก่งกาจ สามารถทำเรื่องน่าทึ่งให้รู้สึกว่าไม่มีใครทำได้เหมือน จะมีความโดดเด่นคมคาย และดึงดูดความสนใจคนจำนวนมาก ให้อยากได้มาร่วมงาน อยากได้มาเป็นเพื่อน หรือกระทั่งอยากได้มาเป็นคู่ ถามว่าคนคนหนึ่งได้ความเก่งกาจผิดธรรมดามาจากไหน คำตอบคือ มีอดีตกรรมเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ที่ยินดีในการแพร่ความรู้ความเข้าใจไปในวงกว้าง บุญเก่าจะกำหนดเส้นทางในชีวิตใหม่ไปตามทิศเดิม กล่าวคือ เกิดใหม่จะมีแรงผลักดันให้ไปพบบุคคลที่เป็นแบบอย่าง หรือการงานที่กระตุ้นความสนใจ ทำให้รู้สึกคลิก ใจต่อติด อยากอุทิศชีวิตให้กับงานนั้นๆ จึงขยันคิดขยันทำยิ่งกว่าคนอื่นๆมีใจจดจ่อมุ่งมั่นยิ่งกว่าคนอื่นๆ ก่อให้เกิดความฉลาดมอง ฉลาดแก้ และฉลาดต่อยอด กระทั่งความรู้ประสบการณ์ ตลอดจนวิสัยทัศน์กว้างขวางเหนือใครอื่น คนที่มีใจเมตตาปราณี สามารถทำให้คนอื่นรู้สึกเป็นสุข เพราะคนใจดีมีเมตตาจะมีความสุขมาก และความสุขก็เหมือนแสงสว่างที่แผ่ผายให้คนอยู่ใกล้ได้รับส่วนแบ่งตามไปด้วย ยิ่งถ้าพิจารณาว่า คนส่วนใหญ่เป็นทุกข์เพราะความใจจืดใจดำของตัวเอง ก็ยิ่งสมควรเห็นได้ว่าคนส่วนใหญ่ต้องอยากแสวงหาส่วนแบ่งทางความสุขฟรีๆด้วยการได้คนใจดีมีเมตตามาอยู่ใกล้ตนกัน ถามว่าคนคนหนึ่ง ได้นิสัยทางใจในทางดีมีเมตตามาจากไหน คำตอบคือมีอดีตกรรมเป็นผู้ยินดีในการให้ทรัพย์เป็นทาน ยินดีในการให้อภัยเป็นทาน ยินดีในการให้ความรู้และคำปรึกษาเป็นทาน บุญเก่าจะบันดาลให้รูปร่างหน้าตาและกระแสจิตเป็นไปในทางสว่าง ก่อความรู้สึกดีๆกับคนพบเห็นและพูดคุยด้วย ตลอดจนมีแนวโน้มที่จะเป็นคนใจดีมีเมตตาอีก ถ้าไม่แพ้แรงบีบคั้นให้เห็นแก่ตัวเสียก่อน คนที่มีความเป็นที่พึ่งสูง สามารถทำให้คนอื่นสัมผัสถึงพลังความเข้มแข็งอันหนักแน่น มั่นคง น่าเลื่อมใส และเป็นที่เชื่อได้ว่าจะนำพาคนอื่นๆไปสู่ทางที่ถูกที่ควร มหาชนย่อมหวังจะได้เป็นที่พึ่งพา หวังจะให้เป็นผู้นำ หรือกระทั่งหวังจะให้เป็นเจ้าชีวิต อยากเป็นคนสนิท อยากเป็นคนโปรด ถามว่าคนคนหนึ่งได้ภาวะความเป็นที่พึ่งมาจากไหน คำตอบคือ มีอดีตกรรมเป็นผู้ริเริ่มการบุญการกุศลด้วยตนเอง สามารถทำกิจอันเป็นประโยชน์ให้สำเร็จได้โดยไม่ย่อท้อกลางคัน ตลอดจนสามารถโน้มน้าวให้ผู้อื่นหันมาเห็นดีเห็นงามให้ความร่วมมือ หรืออย่างน้อยมีใจยินดีไปกับตนได้ บุญที่ทำสำเร็จจะบันดาลพลังที่ยิ่งใหญ่ เกิดใหม่ด้วยรูปร่างหน้าตาชวนให้เลื่อมใส น่าเกรงขาม กับทั้งมีลักษณะที่เห็นแล้วเชื่อทันทีว่าเป็นผู้นำได้ สัตว์ที่สวยงาม นกหรือปลาพันธุ์งดงามนั้น แม้จะอยู่ในที่ที่ห่างไกลผู้คน ผู้คนก็อุตส่าห์ไปไขว่คว้ามาอยู่ใกล้ๆ ทั้งนี้เพราะคนเราชอบสะสมบริวารและเครื่องประดับที่มีชีวิต รวมทั้งเชื่อเคล็ดลางว่ามีสัตว์แบบนั้นแบบนี้แล้วจะดีจะเสริมดวง สัตว์สวยงามจึงเป็นที่ตั้งของความโลภ มีสนนราคาค่าตัวแพงลิบ โดยไม่จำเป็นต้องน่าเอ็นดูหรือผูกพันกับเจ้าของเป็นพิเศษ เพราะความงามของพวกมันก็มีค่าเกินเพชรพลอย ถามว่าสัตว์ตัวหนึ่งหนึ่งได้ภาวะสวยงามล่อตาล่อใจคนมาจากไหน คำตอบคือ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ สัตว์เหล่านี้เคยทำบุญแบบที่เป็นเหตุแห่งความงดงามไว้มาก เช่น ทำทานด้วยจิตเลื่อมใสศรัทธา หรือทำบุญแล้วอธิษฐานให้ได้รูปงาม หรือรักษาศีลจนจิตสะอาดสะอ้าน หรือไปรักษาศีลแปดที่วัดทุกวันพระ แต่ก็ทำกรรมบางอย่างที่เป็นชนวนให้เกิดใหม่ในอัตภาพสัตว์ เช่น พูดให้พ่อแม่เจ็บช้ำน้ำใจเป็นประจำ หรือตอนป่วยหนัก คิดน้อยใจลูกหลาน กระทั่งจิตเศร้าหมองทั้งวันทั้งคืน ฉะนั้น ขณะจิตจะดับจากความเป็นมนุษย์ จึงมีแต่ความมืด กองกุศลแต่หนหลังมาช่วยให้สว่างไม่ไหว ได้แต่ไปช่วยตกแต่งให้มีรูปงามในสภาพของสัตว์เท่านั้น สัตว์ที่มีความน่าเอ็นดู สุนัขหรือแมวที่เห็นกันทั่วไปนั้น หลายตัวแม้ไม่สวยงามพอจะเป็นเครื่องประดับบารมีมนุษย์ แต่ก็มีความกระตุ้มกระเตี้ยมน่ารักน่าเอ็นดูน่าสงสาร กับทั้งมีคลื่นจิตที่ต่อติดกับมนุษย์ได้ง่าย มีการสนองตอบคำสั่ง และสามารถรับฟังภาษาคนได้พอสมควร มนุษย์จึงจับจองเป็นเจ้าของ และให้การเลี้ยงดูอย่างดี ถามว่าทำไมสัตว์บางตัวจึงได้รับความปราณีเลี้ยงดู ทำไมสัตว์บางตัวจึงถูกทิ้งขว้างไม่เหลียวแล คำตอบคือ ถ้าชาติใกล้ๆของสัตว์เหล่านั้น เคยมีโอกาสได้เป็นมนุษย์ แล้วมีใจเมตตาปราณี สงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หรือมักให้เศษอาหารเป็นทานแก่สัตว์บ่อยๆ แต่อาจชอบนอกใจคู่ครอง คบชู้ไม่เลือก เล่นพนันกินเหล้าเมายาหัวราน้ำอยู่เสมอ พูดง่ายๆ คือทำทานไว้ดี แต่ศีลบกพร่อง จึงต้องตกต่ำ เพียงแต่ตกต่ำและไม่ลำบากมาก ได้รับความอนุเคราะห์จากมือมนุษย์เสมอ